ผมอยากจะให้ภาพกว้างนี่นะฮะเหมือนกับประเทศ
อืม
ถ้าน้ำนี่ขุ่นนะปลานี่ป่วยลงไปแล้วนะฮะปลาแข็งแรงแค่ไหนเนี่ยภายใต้น้ำขุ่นนี่ไม่มีออกซิเจนนะฮะในที่สุดปลาก็ตายอยู่ดี
ขณะนี้เนี่ยน้ำมันขุ่นแค่ไหนน้ำของไทยขุ่นแค่ไหนครับ
ผมคิดว่าน้ำนี่นะฮะมันเริ่มที่จะสายขึ้น
อืม
เพราะว่าเกิดจากนโยบายของรัฐบาลพยายามที่จะแก้ปัญหา
แต่ปลายังกัดกันอยู่ป่ะครับ
ก็ยังแน่นอนฮะยังกักกันอยู่ฮะอันนี้มันไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง เพราะว่าอาหารมันไม่พอ
ถ้าเขาเป็นสภาพพ่อค้าค้าเงินเนี่ยเขาต้องเก็งดอลลาร์ที่จริงคนที่รวยอย่างนี้มาเนี่ยธนาคารใหญ่ๆเนี่ยทำหน้าที่นี้โดยตรงอยู่แล้วแต่ถ้าเพราะว่าเอ่อมีมีคนคนหนึ่งเป็นสสหรือใครเพื่อได้ยินข้อมูลใหม่อันนี้ขึ้นมาในขณะที่ประชุมอยู่แล้วไปเก็งดอลลาร์ไอ้นี้ผิดเพราะบทบาทตัวเองไม่ได้ทำหน้าที่นั้น
ครับ อ๋อเพราะไปล่วงรู้ข้อมูลมาก่อนและเอาเปรียบชาวบ้านอย่างนี้เขาเรียกว่าแปลวิกฤตเป็นกระเป๋าตัวเอง
อ่าอย่างนั้นไม่ใช่ อ่าอย่างนี้ยิ่ง มันเป็น ใช่
แบบคอนโดของผมก็เสร็จแล้ว
อืม
เจรจาก็แบงก์ก็เรียบร้อยพอสมควร
อ๋ออาจารย์ทำกับเขาด้วยเหรอครับ
จะจะทำจะทำ
สมมุติ
อ๋ออ๋อครับ
จะทำเรียบร้อยแล้วครับที่ดินก็มีแล้ว เจรจากับแบงก์ก็พอสมควร คนที่ให้ข้อมูลคือภรรยาผม
อ๋อ
เขาอยู่แบงก์เขาบอกอย่าทำนะ
อืม
ทำไม่ได้ เพราะที่แบงก์พูดแล้วว่าเจ๊งแน่วิอันนี้
อืม
ไม่ต้องบอกแบงก์ไหน
อืม
แหมนี่ผมเชื่อเขา
อืม
ไม่งั้นหมดตัววันนี้
อ๋อ
นี่นี่ก็เพราะข้อ